ข้อสุดท้ายค่ะในแง่ของภาษีที่ต้องเสีย แต่ต้องพูดอย่างนี้ค่ะว่าไม่ใช่ทุกกรณีเสมอไปนะ แต่อันนี้เฉพาะกรณีที่สมมตินะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากว่าทั่วนี้เราต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในเรทที่ค่อนข้างสูงนะ ถ้าเกิดว่าฐานภาษีเรายกตัวอย่างเช่น เสียที่เรทสูงสุดเลยที่ 35% รายได้ทุกๆบาทที่เราทำได้มากขึ้นเนี่ยเราต้องเสียเรท 35% เลยนะ แต่ว่าขณะเดียวกันถ้าหากเราไปจดบริษัทแล้วเรามีรายได้ เอารายได้อันนั้นไปอยู่ในรายได้ของบริษัทแทนนะคะหักค่าใช้จ่ายของบริษัทแล้วออกมาเป็นกำไรสุทธิที่จะต้องเอาไปเสียภาษีเนี่ยเราเสียภาษีในเรทของ เงินได้นิติบุคคลเนี่ยที่ 20% แล้วถ้าหากว่าเรายังคงเป็นแค่ SME เนอะอัตราภาษีก็ต่ำไปกว่านั้นอีกนะเห็นได้ชัดว่าถ้าเกิดในกรณีนี้นะ จดบริษัทเนี่ยก็จะช่วยทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถประหยัดภาษีได้ค่ะ